สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บูธทีวี Hisense นะครับ ผมวิรยุทธ์นะครับ ทีวีที่เราได้มารีวิวในตอนนี้นะครับ เป็นทีวีขนาดไซส์ เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับ Hisense ที วี รุ่น หกห้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ทีวีเครื่องนี้นะครับ รองรับระบบปฏิบัติการ Google TV นะครับ ช่วยให้เวลาที่เราเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ จะตอบสนองได้ค่อนข้างไวขึ้นนะครับ และเล่นอินเทอร์เน็ตแบบง่ายๆนะครับ หน้าคอนเทนต์ก็จะมีค่อนข้างครบเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเขาเรียกว่า Pixel Tuning นะครับ ช่วย upscale เรื่องของภาพสีนะครับ ได้สมจริงแล้วก็มากขึ้นนะครับ สีจะค่อนข้างสดใสเลย แล้วก็ทีวีจะป้องกันเรียกว่าแสง blue light ด้วยแสงสีน้ำเงินนะครับ มาพร้อมกับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวท็อปเลย Dolby Vision นะครับ ช่วยทำให้ขอบเฉดสีจะสมจริง แล้วก็มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเสียงนะครับ Dolby Atmos เสียงระบบแบบรอบทิศทางนะครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่หน้าระบบ สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มีตัวรองรับคำสั่งเสียงเขาเรียกว่าระบบ เอ ไอ นะครับ ตัวทีวีระบบ Google TV จะรองรับระบบ เอ ไอ รองรับคำสั่งเสียงตอบสนองได้ค่อนข้างแม่นยำมากขึ้นนะครับ ตัวทีวีตัวนี้นะครับ สามารถรองรับกับต่อกับ พี ห้า ได้นะครับ ท่านใดที่จะนำไปต่อกับ พี ห้า เนี่ยตัวนี้จะมีโหมดเกมหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า วี อาร์ นะครับ เวลาที่เราต่อโหมดเกมเนี่ยจะตอบสนองได้ค่อนข้างไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้ค่อนข้างไวนะครับ ตัวทีวีนะครับ ตัวนี้จะรองรับระบบทั้ง Wi-Fi แล้วก็สายแลนนะครับ Wi-Fi ก็สามารถรองรับทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ ได้ แล้วก็รองรับระบบสัญญาณแบบบลูทูธนะครับ รีโมทตัวนี้ก็ใช้เป็นระบบบลูทูธหรือว่าเราจะต่ออุปกรณ์เสริมอย่างลำโพงบลูทูธก็สามารถต่อตัวทีวีได้นะครับ การการันตีตัวนี้นะครับ ทีวีเราจะรับประกันถึง สาม ปีเต็ม พร้อมสู่บริการ service on-site ฟรีถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันที่มีในปีนี้นะครับ ก็จะรองรับระบบ Disney Plus นะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส Play นะครับ ซึ่งมีมาใหม่นะครับ แล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ แล้วก็ Apple ที วี สามารถรองรับทั้งระบบมือถือที่เป็น Android แล้วก็มือถือที่เป็นระบบ Apple ที วี ได้นะครับ อ่ารองรับทั้งสองระบบเลย ราคาเปิดตัวตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะทีวีไซส์ใหญ่เล่นง่ายๆ ราคาพิเศษแบบนี้นะครับ สามารถเข้ามารับชมได้ที่ Power Buy ได้ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ